เข้าป่าอีกแล้ว พุ้นน่ะ นี่พี่น้องปัญหามันคือต้นไม้ต้นนี้นี่เห็นบ่ แล้วก็ซากไม้พวกมันนี่ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดไอ้แปลงผักหั่นแหละพี่น้อง หยาบดีดีเด้อ บ่แม่นผุพังเด้ แต่ว่าอันซุมที่ยืนต้นตายน่ะผุพังหลายๆ นี่เห็นบ่นี่พ่อใหญ่เพิ่นว่า บ่ได้ให้มาเฮ็ดดอก แต่ว่าข่อยหั้นอยากขนลงไปหม่องลุบๆ พี่น้องเห็นบ่ เป็นบวกอยู่หม่องหั้น เอ้ย เสียดายพื้นที่เห็นบ่ เป็นบวก ข่อยสิขนไม้ลงไปไว้หั้นได้ยามพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าถ้าเพิ่นอยู่เฮ็ดบ่ได้เพิ่นด่า สิมาขนเฮ็ดอิหยังเพิ่นว่านี่ เฮาก็อยากซอยเนาะพี่น้อง ข่อยสิขนลงไปไว้ในพุ้น ในหลุบพุ้น เลิกอีหลีเด้พี่น้อง เห็นจั่งซี้บ่ นี่ข่อยยืนอยู่โน่นเด้นี่พี่น้อง บัดนี้เพิ่นสิเอารถมาไถหั้นนะ ข่อยก็สิซอยเพิ่นเบื้องต้นเนาะ ข่อยก็สิซอยเพิ่นขนลงไปไว้ในหั้น ถึงบ่ให้เฮ็ดข่อยก็สิเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ข่อยหนหวย ข่อยก็อยากเฮ็ดซอย เอ๊ะ ต้นอันนี้ข่อยคือคาใจแท้นอ ต้นอีหยังนอ นี่ผู้ใดฮู้นอ ข่อยสิไปหาเปิดเบิ่งหนังสืออยู่พี่น้อง มีอยู่หนังสือ บ่แม่นบ่มีเด้ หนังสือผักป่านะ ผักป่าเห็ดป่ามีเบิดเด้ อันบ่ทันมีเวลาเปิด เบิ่งติละนี่ ผักอีหยังนี่พี่น้องมา ข่อยอยากกิน อยากกิน มันคืองามแท้ หอม คล้ายๆ ว่า คล้ายๆ ผักกระเฉดนะพี่น้อง เออ ผักคล้ายๆ ผักกระเฉดน้ำอะนะ นี่แหม ดอกอีหยังวะนี่ มันคืออันเป็นตาแซ่บแท้ ผักอีหยังนอ เห็นบ่ ผักอีหยังนอ พุ้นเฮือนเขาเจ้า เอ้ย คอกงัวเขาเจ้าเด้พี่น้อง พุ้น พุ้นฟาร์ม พุ้นเห็นงัวอยู่โน่น พุ้นเห็นบ่ นี่ นั่นเขตแดนกัน หม่องไอ้ หม่องเขียวๆ นั่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ยาวไปฮอดถนนพุ้นล่ะพี่น้อง ไกลโข นี่เห็นของข่อยกะลากยาวไปพุ้น พุ้น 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 ฮอดหม่องขาวๆ พุ้นน่ะ หลังสวนขาวๆ พุ้นน่ะ โน่นติดภูเขาพุ้นพี่น้อง ติดตีนเขาพุ้นล่ะ เฮาบ่สามารถไอ้ล้อมรั้วไปไกลได้ขนาดนั้นดอกพี่น้อง เออ บ่มีทรัพยากร <laughs> บ่มีทรัพย์หมากกระแตบปานนั้นน่ะนะ มีก็บ่กล้าลงทุนไปเฮ็ดปานนั้นน่ะนะพี่น้อง ปล่อยเขาโลด ปล่อยให้สัตว์ป่าเข้ามานะพี่น้อง เออ ให้เขามาเล่นนำหั้นนะ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดฮั้วคือกันนะแม่พี่น้อง แต่ว่าข่อย สาเหตุที่ข่อยเฮ็ดฮั้วก็เพราะว่า ข่อยอยากไอ้มาไกลๆ แล้ว โดยที่หมาข่อยก็ตามหลังมาได้หั้นนะพี่น้อง เพราะว่าหมาข่อยมันปล่อยบ่ได้ พ่อใหญ่บ่ไว้ใจเด้ หมาเพิ่นสิเสีย เพิ่นสิสูญนะพี่น้อง แล้วบ่อนุญาตให้หมาเราออกไปไสเด้ มันสิเสียพี่น้อง เสียอีหลีเด้ เออ มันบ่อนุญาตให้เฮ็ดแนวนั้นน่ะนะ โอ้ย ข่อยมาหาเก็บเอาไม้ไปเฮ็ดอัน สิไปเฮ็ดแปลงผักข่อย เฮ็ดใหม่พี่น้อง อันนั้นพ่อใหญ่ว่า โอ๊ย เฮ็ดดีๆแน่ ซั่น เอ้า ข่อยก็เฮ็ดไอ้ เพราะอันนี้มันก็งามอยู่เด้ โอ้ย เฮ็ดดีๆว่าซั่น เฮ็ดอัน เอาไม้ไปเรียงคือเขาเจ้าเฮ็ดนี่ว่าซั่น เออ สิเอาไม้ไปเรียงงามๆอยู่ สิเฮ็ดเป็นกิมเป็นกิมขึ้นน่ะนะ นี่มันต้องใส่เลื่อยตัดแม่ มันอันนั้นก็ มัน พวกไม้เมเปิล พวกไม้โอกหลายหลายพี่น้อง อู้ พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ เป็นตาเห็ดเกิดคักบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่ไม้ขอนดอกเด้พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นน่ะ เอ๊ะ ป่านี่มันเป็นป่าหยังพิศวงบ่ฮะ คือต้นไม้ตายหลายแท้ฮะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย แสดงว่าลมแฮงคักได้เมืองนี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็มาอยู่ปีแรกเนาะพี่น้องเนาะ เมืองนี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เมื่อวานนี่ โอ้ย เสียวว่าซั่น ต้นนี่ลมพายุบึ้มบึ้มบ้า อุ้ยละ เบิ่งขอนดอก ขอนดอกร่วงปุยปุยลงมา เฮ้ย เป็นตาย้านค่ะลูก อย่าหักไปทางบ้านข่อยเด้อ ข่อยย้าน โอ้ ส่วนมากแล้วมันสิเกิดจากไอ้ เขาเรียกอะไร สัตว์พวกอีเห็น พวกไอ้ เขาเอิ้นไอ้แรคคูนน่ะเนาะพี่น้อง แรคคูน แรคคูนน่ะเนาะ มันสิอยู่นำป่านี่พี่น้อง มันสิเข้าไปเจาะกิน เห็นบ่ เป็นคันดอกย่อยเยาะๆ เยาะๆ เยาะๆ ลงมา โอ้โห ยามมื้อแลงนี่บ่ หรือว่ายามมื้อเช้ามันก็สิฮ้องได้ ตุ๊โป ตุ๊โป ตุ๊โปนะพี่น้อง บ่จักนกจักหยังเนาะ พวกกระรอกเขาก็ไปลี้อยู่เวลามีหิมะอะนะพี่น้อง สัตว์ป่าเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิไปลี้อยู่ในโพรงไม้อะนะ เมี่ยงหยังเขาก็สิอยู่นำโพรงไม้ล่ะข่อยว่า ลอยลงมาเรื่อย พ่อใหญ่ว่าอย่าออกไป อย่าออกไป บ่ฟังดอก ข่อยก็อยากย่างแน่เนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ ป่าที่ไม่ได้ใช้งานนะพี่น้องเนาะ พื้นที่ว่างเปล่า จังว่าเพิ่นว่าเฮ็ดจังใดเฮาค่อยสิมีเงินไถลงไปนี่ <coughs> ไถแล้วให้มันเป็นแผ่นดินที่เสมอกันนี่ โอ้โห คุณค่ามหาศาลได้นี่พี่น้อง สิเฮ็ดแบบงามๆหั่นนะ มันหันบ่มีเงินปานนั้น ไผสิมาอันตัดต้นไม้ให้หลายปานนี้ แต่ว่ามันก็บ่ยากดอก ต้องจ้างคน ต้องให้คนมาเอาไปโลดนะ ก็ให้อยู่ แต่ว่าบ่ให้มาเอา บ่ทันได้ติดต่อ เดี๋ยวแลงนี่แหละเพิ่นก็สิดำเนินเรื่องว่าผู้ใดสิมาเอา ให้เขาเอาไปแล้วก็สิไถหั้นนะพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าข่อยบ่จัดการป่านี่แล้วข่อยสิบ่ขายดอกว่าซั่น เฮือนหลังนี้ เออ จัดให้มันแล้ว จักสิจัดจักปีละพี่น้อง ถ้ามีเงินมันก็บ่ยากดอกว่า <laughs> เฮาก็เก็บเงินไว้เฮ็ดอย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะค่าเช่าค่าภาษีมันแพงนี่ล่ะ เออ ภาษีมันแพงพี่น้อง ที่ดินขนาดนี้เนาะ มันแพงอีหลี มันก็บ่คุ้มค่าแล้ว เบิ่งเขาเจ้ามันก็คุ้มแล้ว เขาเจ้ามีงัวมีควายเลี้ยงเนาะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ มันก็คุ้มค่าแล้ว แต่ของเฮาพื้นที่ส่ำเขา 10 กว่าไร่จั่งซี้เนาะ 12 ไร่ มันเขา แต่เขาเจ้ามีเป็นร้อยไร่พุ้นละ ฮอดถนนปู๊นพุ้นละ สุดหูสุดตาละ เจ้านั่นแหม โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดหม่องล่าสัตว์ตั๊วแหม อวยมาใส่อัน แสดงว่า อุ๊ย เว้าแฮงบ่ได้ ไก่ป่าพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ไก่ป่าพี่น้อง ไก่งวง ไก่งวงบักหลายเลยพุ้นน่ะ เห็นบ่ แต่ว่าหมู่เจ้าอาจสิบ่เห็นเด้พี่น้อง ข้อยบ่เว้าแฮง กระตุก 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 <laughs> จักมันเว้าแนวนี้หรือเปล่า ตัวบักใหญ่หนึ่ง อ้วนๆ ละ หกเจ็ดตัว ฟังเสียงกันยา อื้อ คืองามคักแท้พี่น้อง สีดำ ไก่งวงหรือไก่ป่าเนาะ เห็นไหมจอด กระตุก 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 เว้าไปเว้ามามันได้ยินเสียงข่อยบ่ฮะ ก็ย้อนว่าเขาเจ้าล่าสัตว์แหม ผืนนี่แบบว่าคนบ่ได้อยู่หั่นนะ เจ้าของเพิ่นนี่บ่ได้อยู่เด้พ่อใหญ่นี่ อันเจ้าของไอ้ลูกเต้าเขาเจ้าอยู่หน้า อยู่ติดถนนหน้าบ้านเขาเจ้า <coughs> บัดนี้ อันนี้ผืนนี้มันเป็นธุรกิจเขาเจ้านะพี่น้อง มันเป็นหม่องไอ้โรงซ่อมรถหั้นนะ มันเป็นโกดังซ่อมรถธุรกิจเขาเจ้าเนาะ ข่อยก็มาซื้อต่อบัดนี้ เขาเจ้าละเฮ็ดอันนั้นนะ เฮ็ดเป็นบ้านนะนะ บัดนี้เขาเจ้าแบบบ่ได้อยู่นะพี่น้อง แบบว่าเขาเจ้ามีบ้านหลายหลัง บัดนี้บ้านหลังนี้น่ะ เขาเฮ็ดเป็นธุรกิจบ่ มีโกดัง โกดังใหญ่ขนาดใหญ่นะ เขาซ่อมรถนั่นพี่น้อง ซ่อมรถไอ้รถบัสรับส่งนักเรียน แล้วก็ทั่วไป แล้วก็จอดเรือจั่งซี้นะพี่น้อง รับจ้างจั่งซี้ ข่อยก็มาซื้อต่อบัดนี้ เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นเฮือน เฮือนเพิ่งจะสร้างได้ประมาณ 4 เดือน คนบ่ทันได้อยู่พี่น้อง บัดนี้ลาวมาตาย นี่ล่ะสาเหตุ บัดนี้พอข่อยมาซื้อแล้ว พวกธนาคารเขาเจ้าก็มาเบิ่งมานั่นมานี่ พวกไอ้นายหน้าก็มาเบิ่ง แล้วก็พวกธนาคารเขาก็ติดต่อโน่นนี่นั่น พวกประกัน เขาว่ามันบ่แม่นบ้านนี่ มันเป็นธุรกิจว่าซั่น ในเมืองน้อยๆ นี่บ่ มีหม่องเดียวนี่ธุรกิจนี่ มันแปลกเขาว่าเนาะ ข่อยก็ไปเบิ่งในพื้นที่แม่นอีหลี มีหม่องนี้หม่องเดียวแหม บัดนี้ข่อยก็เลยไปเปลี่ยนพ่อใหญ่นี่ก็เลยไปเปลี่ยน โอ้เสียค่าเปลี่ยนหลายเด้อพี่น้อง เปลี่ยนจากธุรกิจเป็นบ้านคนน่ะนะแต่ว่าเขามาเฮ็ดบ้านให้นะที่แรกมันเป็นแต่ธุรกิจซื่อๆเนาะโกดังใหญ่แล้วก็พื้นที่ว่างเปล่าจังซี่10กว่าไร่น่ะพี่น้อง บัดนี้เขาก็เลยมาสร้างเรือนไว้สร้างเรือนไว้เขาก็หวังว่าสิมาอยู่หรือจั่งใดแล้วก็บ่ฮู้ พอสร้างได้4เดือน3เดือนนี่ล่ะ บ่ทันได้แจ้งซ้ำว่ามีบ้านเป็นบ้านเขาบ่ทันได้เปลี่ยนประเภทบ้านซ้ำพี่น้องมาตายก่อนพ่อใหญ่นั่นข่อยก็เลยได้ซื้อเอา <laughs> เขาแบบบ่อยากขายดอกพี่น้องแบบ มันบ่ได้ไอ้นี่เนาะ โอ้เขาบ่ได้เปลี่ยนประเภทมันยุ่งยากนะพี่น้องแต่ว่าเฮานี่ฮู้บ่ฮู้ว่ามันยุ่งยากพอได้ซื้อแล้วก็เลยบ่อยากเปลี่ยนใจก็เลยไปดำเนินเรื่องเปลี่ยนอิหยัง หั้นนะพี่น้องโอ้ยากเด้บ้านหลังนี้ มันก็แพงเนาะเลาะนี่เขาเจ้า ราคามันก็สูงอยู่500,000กว่า600,000พุ่นเนาะพี่น้องเลาะนี่เนาะ600,000ดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮา ก็บ่ปานบ่ถึง6เด้อของข่อยพี่น้องประมาณนั้นล่ะ4กว่าๆอิหยังประมาณนั้นล่ะ มาซื้อเอาปรับปรุงแล้วสิปรับปรุงให้มันได้คือเขานะเลาะนี่ <laughs> ก่อนจะสิขายนั่น